โอ้สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ เอฟ ซี นะครับเบิร์ดสู่ทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ ครับสวัสดีพี่ยังเป็นเพจบ่าวรถไถเงินล้านนะฮะ เอาคลิปนี้มาดู ห้าศูนย์หนึ่งแปดพลัง เอส พี ไอหนุ่มไฟเยอะนะฮะ แหมโอ้โห หน้าบวกจ้ะนี่ ไปเฮ็ดบวกไปจะได้หลายหม่องแต่ว่าหมวด อ๋อ ไม่มีกลัวฮะ มาเยอะ โอ้เหยียบเป็นเหยียบเลยครับ หนีออกหรือเปล่า โอ้ แม่หน้าลงหลังไม่ลงฮะ หลังค่อมไปเลย นี่จังหวะนี้ว่ายังไงโอ้โห เรียบร้อยโกยจัมโบ้ฮะ แม่ ไม่มีสิทธิ์ดิ้นครับดินแบบนี้ บอกเลย อ่ะเดี๋ยวปรับแสงให้พี่น้องได้ดูครับ อ่ะเขาจะตำกันขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ แม่ โอ้ หน่วยวิชิตนาลม อ่ะดูฮะ วิ่งไปนี่ จมอย่างเดียว <laughs> อ่ะ เก็บ อันนี้ให้เสร็จก่อนครับแถวนี้ปั่นสองรอบนะครับ ก็ ยังไงก็มีจมครับสองรอบไม่เหลือหรอกผมว่า ดินมันแห้งก็จริงครับหน้าบนแต่ข้างล่างนี่โอ้ รับว่าได้พ่อใหญ่เอ๋ยแล้วว่าท่าน อ่ะจะบัวอีกไหมท่าน แม่เหมือนจะบัวนะ แม่ไม่บัวเฉยเลย อ่ะลงรอบสองแล้ว ไหวไหม ผมว่าถ้ารอบสองนี่ นับหลุมมาเลยครับ ซ้ำรอยเดิมนี้ไม่น่าจะเหลือครับผม ลองเบิ้งเสด็จหัวหน้าว่าจะไหนจังหวะนี้ไอ้หนุ่มไฟหลาย เดินหน้าโกยจัมโบ้สอจอน้ำก้นมาติดๆครับไอ้หนุ่มกะจังแล่ จังหวะนี้ว่าจังไหนพิชิตหน้าลม จะรอดหรือไม่รอดครับ แม่ ซุปเขาก็โจทย์ อ่ะไม่ลงแล้วฮะ อ่ะ เดี๋ยวท่านสจจัดเองครับ ไอ้หนุ่มไฟเยอะ บูไปแล้วครับผม ตามมาติดๆไอ้หนุ่มกระจังแล่ ว่ายังไง ไอ้หนุ่มกระจังแล่บูไป แม่ไอ้หนุ่มไฟเยอะ ลงลุยแล้วฮะ รอดไม่รอดหน้าจมปักลงไปแล้วหลังว่ายังไงหลังรอดไหม ดันโรตารี่ลงช่วยครับไปได้เฉยเลย อ๋อรอดูไอ้หนุ่มกระจังแล่ฮะ ไหวไม่ไหวเอา เหยียบขี้ขวยสบายเลยครับ อ่ะน่าจะเข้าสู่เขตปลอดภัยแล้ว เข้าโค้งอีกหนึ่งรอบ เหยียบไหม ถอยฮะ ไม่น่ารอดครับถ้าลงนี่ จมบล็อก วันสั้นเขาเกิดแล้วนั่น อ้าวถอยไปเย็บ อันตรายฮะลงแล้วเสียเวลาครับผม คนถ่ายอาจจะได้ผลประโยชน์อยู่แต่ว่า คนรถก็ ไม่อยากให้เกิดเลยครับคนถ่ายก็ไม่อยากให้เกิดหรอกแต่ถ้าเกิดก็มีคอนเทนต์นะนะ บัวอีกจังหวะนี้ว่ายังไงท่านสจหน้ามุดลงไปแล้วหลังไหวไหมไหว อ่ะ ใส่หนึ่งครับ แม่เรียบร้อยขึ้นได้นะ <laughs> เอา รอดูไอ้ไฟไอ้หนุ่มไฟเยอะฮะ ไอ้หนุ่มไฟเยอะจะบู้มาทางนี้แล้ว อ่ะ โอ้ แม่หน้าปากอีกแล้วครับ น่าจะเข้าสู่เขตปลอดภัยแล้วผมว่า ต้องรอลุ้นรอบสุดท้ายฮะ ข้างคันนา ครับ โอ้โห ไปลงอยู่หัวมุมเถอะ อันนี้น่าจะขึ้นแล้วฮะ อ่ะ บัวบ้าไหม อ่ะผ่านฉลุยครับจะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม